สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กะมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันพุธเนาะวันพุธที่สามสิบมื้อนี้แมทธิวจะไปไอเขาเอิ้นว่าจังไดไป ลองเรียนเนาะพี่น้อง testing day เนาะ test day อ่าโรงเรียนใหม่นะ บัดนี้แม่ย่าสิพาไปหรือพ่อปู่ก็บ่ฮู้นะ เพราะว่าอันเขาให้เขาให้อาจสิเขาคัดเด็กหน่อยเนาะเด็กหน่อยประมาณสองร้อยกว่าคนละมั้งพี่น้องหรือว่าสามร้อยก็บ่แน่ใจเนาะประมาณประมาณ ก็ก็บ่ได้แน่ใจตัวเลขเนาะเขาก็สิ ไอ้สองมื้อตั้งแต่มื้อวานกับมื้อนี้เนาะเขาให้เขาก็สิให้ไอ้เขาก็สิคัดเด็กน้อยไป มื้อวานตอนเช้ากับมื้อวานตอนตอนช่วงบ่ายเนาะแล้วก็มื้อนี้ช่วงเช้ากับมื้อนี้ช่วงบ่ายเขาสิเขาสิแบ่งกันน่ะนะพี่น้องว่าอัน สิไปมื้อใดแมทธิวก็ถูกเลือกให้ไปมื้อนี้ตอนเช้าแปดโมง สี่สิบห้าให้ไปรายงานตัวเนาะแล้วก็ เลิกสิบเอ็ดโมง สามสิบนาทีแล้วก็แมทธิว แมทธิวก็สิมาแต่งตัวแล้วก็สิไปโรงเรียนเนาะเพราะไอ้พ่อเพิ่นก็บ่ลาเบิดมื้อเดียวพ่อเพิ่นก็ลามื้อเดียวครึ่งมื้อเนาะจะเป็นแต่อยากหัว <laughs> แมทธิวก็สิมาอันกลับมาแต่โรงเรียนพุ่นก็สิเพราะว่าเขาให้แต่งตัวธรรมดานะไปพี่น้อง ไปไปไปลองเรียนให้แต่งตัวธรรมดาแมทธิวก็สิกลับมาบ้านมาแต่งตัวแล้วก็สิไปโรงเรียนต่อ เนาะอันบัดนี้อัน ช่วงวันจันทร์ข้อยก็ไป ข้อยก็ไปงาน antique พี่น้องไปงาน antique ที่ถ่ายให้เบิ่งอ่ะล่ะก็บ่ได้ถ่ายหลายดอกมันเป็นจัง ฟ้าวนะนะพี่น้องขนาดข้อยถ่ายวิดีโอให้เบิ่งข้อยก็ย่างย่างแบบไวปกติแล้วข้อยสิย่างไวกว่าหั้น <laughs> ปกติแล้วปกติแล้วข้อยสิย่างตามเอานะปกติแล้วสิย่างตามร้านนั่นแล้วก็ย่างตามร้านนี่นะแบบย่างไวๆย่างไวๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งร้านนี้มีของบ่บ่ได้แบบว่าบ่ได้ไป ช้อปปิ้งนะพี่น้องเข้าใจบ่บ่ได้ไปช้อปปิ้งไปเบิ่งของแบบจังซี่นะเฮาไปซื้อของมาขายเนาะเฮาก็เบิ่งเลยตาเฮานี่สิเบิ่งพรวดเข้าไปเลยว่าเอ๊ะร้านนี้มีของที่เฮาต้องการบ่เนาะก็เบิ่งล่ะก็บ่มีก็ฟ้าวไปร้านอื่นจังซี่เนาะแต่ว่ามื้อนั้นก็อ่า ก็ถ่ายให้เบิ่งถ่ายให้เบิ่ง คราวหนึ่งอะนะพี่น้องคราวหนึ่งแต่ว่าก็ คันเฮาได้มาถ่ายวิดีโอมันก็ต้องย่างช้าๆแม่นบ่เพราะว่าเวลามันก็จำกัดนะพี่น้องหมายถึงว่า อ่าค่ะสมมุติว่าเฮาข้อยไปสามโมงสิเนาะเก้าโมง ไปฮอดพู้นก็มีเวลาแค่ย่างแค่ สองสาม ชั่วโมงเขาก็สิเก็บแล้วนะเฮาก็ อ่า ฟ้าวซื้อนะเพราะว่ามันกว้างนะพี่น้องมันกว้างมันใหญ่บัดนี้ไปเห็นเขาถ่าย ถ่ายรายการเนาะม่วนพี่น้องค่อยค่อยมักมักในปกติรายการนี่เขาสิแบบว่า อ่ามีอยู่สองทีมให้เงินไปสองร้อยปอนด์เนาะอันบัดเทื่อนี้อัน สองทีมนี่ต้องไปซื้อของสองร้อยปอนด์นี่ซื้อมาแล้วสิได้กำไรหรือขาดทุนจังซี่นะ ก็ถ้าสมมุติว่าได้กำไรก็อิหยังนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะข้อยก็เบิ่งประจำเนาะ ก็มื้อนั้นได้ค่าของหลายบ่ก็บ่ได้ของหลายพี่น้องมื้อนั้นเป็นจังไดบุนี่เป็น เป็นช่วงนี้เนาะพี่น้องช่วงนี้ข้อยรู้สึกว่าดวงบ่ค่อยดีเนาะหาของบ่ค่อยได้ บ่ได้ของแบบอ่า บ่ได้ของแบบมีราคาหลายๆนะพี่น้องเนาะไอ้เสาร์อาทิตย์ของข่อยเด้แต่ว่าพอหนึ่งเจสสิกาเราพอดวงขึ้นพี่น้องแล้วดวงขึ้นหมายถึงว่าเออเราก็ไปซื้อของเราก็ได้ของแบบ อ่าของดีๆนะพี่น้องของซื้อมายี่สิบบาทก็ขายได้เป็น พันกว่าไอ้ห้าหกพันจังซี่นะพี่น้อง มันเล่าก็เป็นวันวันเสาร์นะเนาะ เราก็ไปซื้อ cufflink มาเนาะ cufflink ที่เขาใส่แขนเสื้อนะพี่น้องเสื้อเชิ้ตเสื้อหยังสิ เราไปซื้อมายี่สิบบาทเนาะ ห้าสิบ พี นะ <laughs> อยู่ตลาดทอกซี่เขาตอนแรกมันก็บ่มี hallmark บ่มีหยังมี hallmark อยู่แต่ว่ามันเป็นของยุโรปนะพี่น้องเป็นของอิหยังบ่แม่นของอังกฤษนะมันสิบ่ได้เป็นตัวเลขหรือว่า แต่ว่ามันเป็นสิเป็นตัวหนังสืออิหยังนี่ล่ะพี่น้อง ก็บ่แน่ใจแต่ว่าเราก็ซื้อมาเนาะ ห้าสิบ พี บัดนี้ เราก็ว่าเอามาตรวจเบิ่งคักๆแล้วมันก็บ่แม่น มันก็บ่แม่นไอ้หมายเลขหรือว่าสแตมป์ที่มันเป็นของที่มันเป็นทองอะนะพี่น้องที่มันเป็นทองอ่า ที่มันเป็นทองไอ้อังกฤษอีหยังสิเนาะที่มันเป็นหมายเลขหมายเลขจังซี่เนาะเราก็สามารถตรวจสอบได้แต่ว่ามันเป็นตัวหนังสือ อ่าบ่เทื่อนี้เราก็เลยเอาไปให้เขาตรวจพี่น้องมันจะมีคนที่ขายทองอยู่คนหนึ่งที่เขามีเครื่องตรวจนะนะพี่น้องเครื่องตรวจนี่แพงแฮงเลยพี่น้องเป็นหมื่น <laughs> ปกติแล้วคนไอ้ไอ้พ่อค้ารับซื้อทั่วไปตามตลาดนัดนี่เขาสิบ่ค่อยมีเครื่องตรวจนะบ่ได้มีเครื่องตรวจมันสิสามารถตรวจเพชรตรวจทองตรวจอิหยังได้เบิดจังซี่เนาะ เราก็มีเครื่องตรวจพ่อใหญ่นั่นก็เลยเอาไปเอาไปขายร้านเราเนาะ อ่าเอาไปขายได้ร้อยแปดสิบปอนด์เนาะพี่น้อง <laughs> ก็ถือว่าโชคดีไปเพราะว่ามันบ่มี hallmark โฮมหยังจังซี่เนาะเราก็เอาไปขายร้านอื่นเราอาจสิบ่ได้ก็ได้เนาะแต่ว่าร้านอื่นเขาก็มีแนวตรวจบ่เขาก็มีเป็น acid เนาะกับพวกสารเคมีน่ะมันแต้มมึงมันสีสีจังไดจังไดจังไดจังซี่เนาะแต่ว่า อ่าเอาไปตัวนี้มันแน่นอนกว่าจังซี่นะเราก็เออ ก็ก็ ดีไปนะพี่น้องก็ดีไปโชคดีไปเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เป็นเป็นช่วงของเรามันก็ มันก็ดีอย่างหนึ่งสองคนเนาะบ่ได้แบบว่าดวงดีกับดวงดีพร้อมกันดวงตกกับดวงตกพร้อมกันเนาะแต่ว่าเราก็ดวงดีช่วงนี้ข้อยก็หาของกับบ่ถึงกับบ่ได้แต่ว่าก็บ่ได้ได้แบบเป็นกอบเป็นกำคือจัง คือบอกให้ฟังนั่นล่ะพี่น้องซื้อมายี่สิบบาทขายได้ห้า อ่าหก หกพัน เจ็ดพันจังซี่นะมันมันบ่ได้แบบจังซั่นเนาะ นั่นล่ะบัดนี้อันเมื่อวานนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสาร์อาทิตย์จันทร์สามมื้อ <laughs> พอวันจันทร์พอเจสสิก้านั่นศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สี่มื้อของเราสี่มื้อของข่อยน่ะสามมื้อ แบบเฮ็ดงานหนักแฮงแบบเมื่อยเมื่อวานนี่เมื่อยจนสิคลานพี่น้องเมื่อยแฮงอะนะ เมื่อยแฮงบัดนี้ก็อ่าบ่เฮ็ดหยังละข่อยก็นั่งมือก็พอมือเด้พี่น้องข่อยบ่ทันได้ไปตอบคอมเมนต์ก็ต้องขออภัยหลายๆมือข่อยก็ชา ชามันเฮ็ดงานหนักหลายก็บ่จักมันมึนมันชานะบ่มีความรู้สึกอะนะแบบแข็งแกแด่อยู่แฮงตอนกลางคืนแฮงมึนชาแฮง <laughs> หน้ามืดไอ้ชาทั้งมึนทั้งชาเนาะก็เลย อ่า งานหนักพี่น้องช่วงนี้ต้องขออภัยหลายๆเมื่อยก็เมื่อยดำก็ดำในช่วงนี้เพราะว่ามันออกออกข้างนอกหลายเนาะออกตากแดดตากหยังหลายเมื่อยเมื่อยมื้อนั้นมาขนาดมารีวิวท่านผู้ชมว่าโอ๊ยหน้าตาบ่สดใสเลยมันเมื่อยพี่น้องมันเมื่อยอีหลีตาข่อยก็สิมื่นบ่ขึ้นเนาะอ่าเฮาออกไปข้างนอกสิเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาติดเชื้อหยังมาแน่แต่ว่าเฮาก็มีอ่าวัคซีนอยู่มันมีภูมิคุ้มกันอยู่มันก็เลยบ่บ่เป็นหนักอาจสิเป็นไปได้เพราะว่ามันมันเมื่อยผิดปกตินะพี่น้องมันเมื่อยมันเพลียมันเจ็บคิงอะนะเนาะนั่นล่ะก็มื้อนี้ก็สิไปพร้อมเจสสิก้านำพี่น้อง เดี๋ยวถามแม่ย่ามาหับเนาะถามแม่ย่ามาหับเราสิหับแมทธิว What do you feel, Matthew?
Uh, nervous. I love.
Nervous? Do you feel nervous? Honestly?
Yeah.
Oh, bless. There's nothing to be nervous about, nervous about, sweetheart. It's exciting.
What's
Exciting.
I
But you know what the school looks like anyway, don't you?
A bit, not really.
I think all they're going to do today is familiarise you with all the, the rooms, you know, take you in the various classrooms and things like that. You'll be with all the other boys. You'll be fine. Yes.
And they not uh, let the children go to let you go to the bus.
Yes, yes, I understand. What What's the extra for art then, uh, Jessica? Is that just voluntary? Or is it something to do with your art exam as well?
Uh, it's just um, it's just if you want extra time to do the work, you can go.
Right. Well, you'll have to discuss that with your art teacher just if if it
It's it's
ตอนนี้ก็ส่งแมทธิวแล้วล่ะ ส่งแมทธิวแล้วล่ะ เขาก็พ่อหมู่เขาก็ม่วนพี่น้องเขาก็ม่วนของเขาตอนแรกว่าแมทธิวตื่นเต้นว่าล่ะตื่นเต้นก็สิตื่นเต้นอยู่แล้วไปขอยก็ยังตื่นเต้น โรงเรียนก็ใหม่เนาะหมู่ก็ใหม่เนาะใครอยู่มีหมู่เก่าอยู่สี่คนน่ะนะพี่น้องเขาให้อยู่กลุ่มเดียวกันแค่แน่ก็เด็กน้อยก็สิได้บ่บ่ตื่นเต้นแฮงปานใดเนาะตอนนี้แม่ย่ากะอ่าสิพากันไป สิไปกินข้าวบ่ไปกินไอ้กาแฟกาแฟอิหยังเสร็จแล้วพี่แม่ย่าแล้วบ่ได้กินข้าวเช้าข้อยก็กินข้าวผัดกับเด็กน้อยไปหน่อยหนึ่งมื้อเช้านี่ก็เฮ็ดข้าวผัดเนาะเฮ็ดข้าวผัดมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้ไปไอ้คาบูดบ่เพราะว่าฝนมันตกลิ้นเนาะฝนมันตกลิ้นอ่าอีหยังล่ะแม่ย่าแล้วย่างไปหยังเราไปเอาตั๋วอยู่พี่น้องเราไปซื้อตั๋ว ticket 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 อืม
Not a heavy one, you know?
อืมมาช้อปปิ้งกับแม่ย่า
The other one is fitted, you know?
อืม Yes, the same one you over there, huh?
Okay. But I like the idea that it folds.
Yeah.
You know, because it goes flat, that would be easy for us to take back.
Mm-hmm. Think so.
Uh, that silver one actually would go, the colour. Because the floor's black in our main bed bedroom with sparkles in it.
Yeah.
Black.
Mm-hmm.
It's nice and handy, mommy, not heavy.
Yeah, yeah, yeah. Let me have a look, see what it looks like. Got thingy bobbin.
ตอนนี้ก็สิมาหับแมทธิว สิบเอ็ดโมงครึ่ง แม่ย่าก็พาไปซื้อของ ไม้งามบ่ แม่ย่าพาไปซื้อของมักมักช้อปปิ้ง แม่ย่าเนี่ยเรามักช้อปปิ้งอีหลีเด้ เราก็ซื้อของแล้วก็มาถามแมทธิวเนาะใช้เวลา สองชั่วโมงครึ่งเนาะจากเก้าโมงจนฮอดสิบเอ็ดโมงบัดนี้แมทธิวก็สิกลับบ้าน กลับบ้านแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็สิไปโรงเรียนต่อ ดอกไม้งามๆเบิ่ง ดอกอันนี้เป็นดอกไอ เป็นดอกวีดน่ะนะพี่น้องบ่แม่นดอกไม้อีหลีแต่เป็นดอกวีด บรรยากาศโรงเรียนเจสสิก้า โรงเรียนแมทธิวต่อไป บรรยากาศนั่นเอง ผู้ปกครองก็เริ่ม ทยอย มาถาล่ะ เล็กน้อยก็ยังบ่ได้แล้วอยู่พี่น้อง Queen Elizabeth High School โรงเรียนมัธยม โรงเรียนดัง ดังปังปัง เป็นโรงเรียนดังเนาะของ ของอังกฤษนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็น grammar school นะ ใส่หน้ากากกับ คนสิแนมเห็น มาหาไปเดียว <laughs> อย่าไปเตะเล่น เป็นนั่นนี่ค่ะเนี่ย ฮะ โอ้โอ้เดี๋ยว ไหนล่ะนั่นนี่ค่ะ
Like that.
เออ โรงเรียน ร่มรื่นร่มรื่น
Oh yeah, I have to read. The, I have.
Across the screen. Have they given you the link?
No.
No? Well, you'll just have to go into Q, Q, uh, Q E school.
I probably already gave it to Dad or something.
Impossible.
Do you think?
Yeah.
Possibly, yes.
I think Dad mentioned it, so no, yeah.
Did he? Ah, right, okay. You know, I what I forgot to get uh, was envelopes, Supan, you know, for um, to send off my uh, cards I was telling you about, you know,
Oh yeah.
We're
for the my friend's
You
going now.
wedding.
can buy from the club one.
Pardon?
You can buy from the club.
Oh, yeah, yeah, yeah. I don't.
Classroom, just like a bit around school.
Right, and did you meet any of the teachers?
A, a lot of them.
A lot of them.
Yeah.
Oh, that's good. Yeah, no, that's great, Matthew. I'm pleased that uh, it was all right. So you'd be happy to go now, yeah?
Yeah.
Think what it must be like when you move to a new town. See if your daddy had work and you had to go to another part of the country, and both you and Jessica had uh, people who, uh, particularly where the daddy works for the army
Mm.
or for the Air Force or something like that, they get moved quite regularly around the country.
Really?
Yes, and they have to move house,
Mm.
change school, So you have to be adaptable, Matthew, you know, and, and accept change in life because that's what life is like.
Yeah.
You know, never, nothing ever stays the same. You move on, you know? New, new boundaries, new things, new people.
Work
เอาเร็วๆ
plus two hours, three hours of no work.
Three hour.
So half of the school day is gonna be
อืมสิ
so so left. That's fine.
ไปไปขึ้นรถ
For something to eat, but I can't do it today, so
อือฮึ
well, you know, go to the doctors and that's it today. Because I Michael will be going mad because she's done without his car. I don't think he wanted.
อือฮึ